มาดูเทรนด์การลงทุนกันบ้างนะคะ ตลาดคริปโตเคอเรนซีสัปดาห์นี้ก็ทยอยฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่นักลงทุนก็ยังมีความกังวลอยู่ ต่อทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้น เรื่องนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างมาพูดคุยกับคุณคิม ชัชวาล วัฒนโชติ ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีจาก Kim Property Life ค่ะ คุณคิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้านี้นะคะ ภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นยังไงบ้างคะตลอดสัปดาห์
ที่จริงในช่วงนี้เนี่ยตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยดูเหมือนจะอึมครึมเหมือนกันนะครับท่ามกลางความกดดันเรื่องของสงครามนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรัสเซียและก็ยูเครนเนี่ยนะครับดูเหมือนจะยกระดับความ ตึงเครียดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทำให้เมื่อคืนนี้เนี่ยนะตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยรวมเนี่ยนะครับถือว่าร่วงยับเหมือนกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดอย่างเช่นบิตคอยน์เนี่ยก็มีการฟื้นตัวนะจากจุดต่ำสุดประมาณ
ค่ะ อืม
สามหมื่นสามพัน นะครับแล้วขึ้นไปประมาณสัก สี่หมื่นสี่พัน อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าพอมาช่วงนี้เนี่ยนะครับความตึงเครียดของด้านความขัดแย้งนะครับด้านสงครามเนี่ยกับยกระดับมากขึ้นเนี่ยกดดันทำให้ทรัพย์สินเสี่ยงนะครับเช่นตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์เนี่ยร่วงไปกว่าหกร้อยจุดเลยนะครับในทางกลับกันนะครับพวก
ค่ะ
ทองคำนะครับที่เป็นทรัพย์สินที่ประกันความเสี่ยงแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่แบบว่าประกันความหวาดกลัวต่างๆนานาเนี่ยนะครับกับดีดตัวได้รุนแรงนะครับล่าสุดทองคำเนี่ยนะครับแตะไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของความกังวลดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับมีนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าท่ามกลางเงินเฟ้อที่รุนแรงแบบนี้นะครับเฟดมีแนวโน้มที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยทั้งปีเนี่ยประมาณถึงหกครั้งเลยนะครับ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นในช่วงมีนาคมหรือว่าอีกประมาณเดือนหน้าอีกด้วยนะฮะก็เลยคิดว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ยทำให้ทรัพย์สินเสี่ยงยิ่งถูกกดดันหนักเข้าไปใหญ่เลยครับ
ค่ะ อืม นอกจากเรื่องราวของทางฝั่งรัสเซียยูเครนแล้วค่ะ ยังมีปัจจัยไหนที่จะต้องกังวลในตลาดคริปโตเคอเรนซีคะคุณคิม
ที่จริงเนี่ยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความโน้มเอียงนะครับมีราคาที่สัมพันธ์กับพวกหุ้นกลุ่มเสี่ยงเช่นหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าหุ้นทั่วไปเนี่ยนะครับมากกว่าจะสัมพันธ์กับทรัพย์สินที่เป็น hedging หรือประกันความเสี่ยงเช่นทองคำเนาะถึงแม้ว่าในมุมมองของคนบิตคอยน์เนี่ยครับจะมองว่าบิตคอยน์เป็นเหมือนทองคำดิจิตอลเนี่ยครับแต่ราคาเนี่ยก็ยังคงที่ไปคนละทางกับทองคำอยู่ในช่วงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องจับตาดูว่าถ้าเกิดความขัดแย้งจริงๆความตึงเครียดหนักขึ้นจริงๆเนี่ยทองคำเนี่ยแล้วบิตคอยน์เนี่ยนะครับจะไปในทางเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าแบบว่าอาจจะผันผวนตามหุ้นเสี่ยงมากขึ้นกว่านี้ไปด้วยครับ
ค่ะ ทิศทางแบบนี้นักลงทุนหลายคนก็เริ่มลังเลว่า เอ๊ะ เราควรจะเข้าไปลงทุนตอนนี้หรือเปล่า หรือว่าควรจะรอก่อนคะคุณคิม
ตอนนี้อันนี้เป็นช่วงที่ราคาที่ต่ำนะครับแต่ว่าก็ยังอย่างอย่างที่บอกครับมันอยู่ในช่วงที่ความกดดันเรื่องหลายด้านนะครับอาจจะรอว่าความคลี่คลายของรัสเซียเนี่ยนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะหรือว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอันไกลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะว่าล่าสุดนะครับจากรายงานของการประชุมเฟดล่าสุดนี่เลยนะครับดูเหมือนว่าทิศทางในการจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยดูเหมือนจะมีน้อยลงนะครับเพราะว่ากังวลเรื่องของความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจที่จะตามมาจากการขึ้นดอกเบี้ยด้วยครับ
ค่ะ อื มส่วนประเด็นในบ้านเราตอนนี้เรื่องควบคุมโฆษณาคริปโตเคอเรนซีของกลต.เรื่องนี้คุณคิมมองว่ามีผลกระทบต่อตลาดคริปโตเคอเรนซียังไงบ้างคะ
ที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายท่านหลายฝ่ายเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงหลังนี้เราเห็นการโฆษณาคริปโตเคอเรนซีตามพื้นที่สาธารณะค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องของถนนทั้งบนตึกลาบ้านช่องต่างๆนะครับ แต่ในรายงานของกลตที่ออกมา hearing เนี่ยหรือออกมารับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับจะไม่ได้ทำการแบนหรือว่าห้ามโฆษณาผู้ให้บริการนะครับ แต่จะห้ามโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเหรียญเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับ โดยบอกว่าโดยมุมของกลตเนี่ยคือปกป้องนักลงทุนนะครับ ไม่ให้ผู้ที่โฆษณาเนี่ยนะครับใช้คำที่กำกวมหรือว่าล่อลวงให้คนไปซื้อเหรียญระดมทุนต่างๆนานาโดยที่สร้างความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นต่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเรื่องของผู้ให้บริการยังดำเนินการโฆษณาเนี่ยตามปกติเลยครับ
ค่ะคุณคิมคาดการตลาดคริปโตเคอเรนซีในประเทศระยะสั้นยังไงบ้างคะในช่วงนี้เพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมทั้งเรื่องภาษีเองทั้งเรื่องสถานการณ์จากรอบโลกเองค่ะคุณคิม
ที่จริงแต่คริปโตต้องจับตาเรื่องของกองทุนหรือรายใหญ่เลยนะครับ เพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะเริ่มมีเม็ดเงินจากกองทุนไหลเข้ามาแล้วนะครับ จากเมื่อปีที่แล้วปลายปีเนี่ยเม็ดเงินจากกองทุนเนี่ยดูเหมือนจะออกไปจากคริปโตเคอเรนซีอย่างเช่นพวกบิตคอยน์แล้วก็อีเธอเรียมนะครับ ล่าสุดนะครับบริษัท
ค่ะ
Big โฟร์ ทางด้านบัญชีนะครับ เค พี เอ็ม จี เนี่ยนะครับก็ทำการซื้อพวก Bitcoin Ethereum เข้าอีกด้วยนะฮะและทางธนาคารยักษ์ใหญ่เช่น เจ พี Morgan เนี่ยก็มีการเข้านะครับสู่โลกเสมือนนะฮะหรือเรียกว่า Metaverse เนี่ยในแพลตฟอร์มชื่อว่า Decentraland อีกด้วย ดังนั้นในมุมของรายย่อยเนี่ยอาจจะอาจจะหมดแรงประมาณหนึ่งแล้วแต่ต้องรอจับตาว่าในกองทุนรายใหญ่เนี่ยเริ่มจะเข้ามาซื้อหรือเข้ามาลงทุนอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นบริษัทบัญชีที่เป็น Big โฟร์ เนี่ยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยให้คำปรึกษากับบริษัทบัญชีบริษัทมหาชนหลายที่ทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับอาจจะมีความโน้มเอียงหรือเปล่าในการแนะนำพวกทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับบรรดาบริษัทต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องจับตารายใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณคิมชัชวาลวัฒนาโชติจาก Kim Property Life สำหรับคำแนะนำในการลงทุนในเช้าวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ